ว่าเพิ่งเลิกงานมาครับ
หมายถึงว่า
มาแต่ไสมาแต่ไสเหรอพ่อ
ร้องเพลงโคราชครับ
ฮะ
เพลงโคราช
เพลงโคราช
อืม
ร้องเพลงโคราชอยู่ยาโม
อยู่ไหนยาโมแม่
อ๋อ
อยู่ร้านยาโม
อะไรนะ โอ
มันมีสองที่ครับ มีสอง้ที่อยู่วัดสารลอย เป็นวัดที่ยาสางอยู่วัดสารลอย
อืม
เพลงโคราชแก็บบุญแล้วก็มีอนุสาวรีย์ตรงนี้
อ๋อ
ตรงกลางเมือง
อันนี้เห็นเห็นทางเพจ
ผมดูทุกวันครับ ดูดูตั้งแต่อุ๋งอิง
เห็นอยู่ช่องว่า อ่า
อุ๋งอิงไปออดิชั่นจนทางมาวัดวัดหนองไผ่วันที่สิบห้ามกราคม
อืม
ดูทุกวัน
อ๋อ
อยากเจอสักทีตอนมาทิสโก้วิทโก้หัวทะเลก็บ่ได้มา
ครับ
โมบินคนพามา อันนี้ผมมอเตอร์ไซค์พ่วงมา
อืม
เอ๊ะ
อันนี้ฝากให้บอสโจครับ
โอ้บักข้อ
โอ้
ของปวด
<laughs> น
ป้าดี่นี่
เป็นไงคนรู้ใจ
แสดงว่ารู้ใจ
เบิ่งทุกมือ
บักข้อกับมีหอดเจียว
เจียวมาพร้อมนี่เราเห็นไอ้เจียวมาให้พร้อม
เบิ่งทุกมือเห็นบอสโจชอบ
เออ
ป้าดขอบคุณมากครับ
นานไหมครับที่ได้เจออุ้งอิง
พอดีสมเขียวเลย อ่า
โอ้ยิงไปแต่งตัวอยู่พุ่นละหาทุ่มพุ่นละพ่อ
โอ้เพิ่น แมนเพราะว่าเพิ่นออกไปเมื่อกี้เนี่ยไม่ถึงมิกเสียงเสร็จเมื่อกี้ไปพักที่
เพิ่งจบเมื่อกี้
อืม
โรงแรม
ไปมาสี่สิบ
อืมตอนเช็คสาวผมก็เบิ่งอยู่
อ่า
ว่าสิมาให้ทันเช็คสาวนะ
อื
นี่นี่แต่งตัวเรานี่แต่งตัวคนโคราชเลยดิพื้น
ม
ได้
อืม
บ้านพื้นบ้านโคราชเด้
จงกระเบนเลยเด้อ
จงกระเบียนเด้ครับ
ผมสั่นหมดแล้ว
คนน่ะ
ผมสั่น
อืมแล้วดีใจสรุปว่าคืนนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาชมเลยว่ามาให้กำลังใจ
ผม คือผมก็มีงานอยู่ครับ
อ่าอ่าโอ
ก็เลย
้
ขอขอไปเบิ่งอยู่บ้าน
เอางี้เดี๋ยวผมรับไว้แทนลูกก็แล้วกันเนาะ
เออ
โอ้ยอุตส่าห์อุตส่าห์ที่อยาก
เสียดายเนาะเสียดายเนาะ
ได้ลายเซ็น
นั่นแหละเสียดายเสียดายมาไม่ทันองค์หญิงเพราะว่าไปแต่งหน้าอืมอืมเนาะเสียดายโอกาส
โอ้เราเขียนไว้ให้พร้อมพ่อพ่ออิหยังพ่อพ่อ
หมอเพลงโคราช
พ่อเพียร
หมอ
พ่อหมอเพลงโคราช
อ๋อ
หมอเพลงโคราช
พ่อหมอเพลงโคราชฝากให้โอ้เราสั่นมือเราสั่น
ทางสัน
มือสั่นดีใจหลายเออปานนั้นติลูกสาวแม่อ้าย
เอ้า
โอ้ฝากให้น้องอุ๋งอิ๋ง
มาเดียวบ่เสียเหรอมาเดียวพอมาเห็นกับตาก็ยังบ่เสียเลย
โอ้พ่อเราก็ก็ยังเขียนหนังสืองามอยู่เดะอิหยังอะให้กับพ่อโจ
ให้ดังให้ดัง
ให้ดังโอ้
เราสั่น
เราสั่นเราสั่น
อันนี้คือดีใจจนสั่น
เออ เอา
ตื่นเต้นเอา
อันนี้ให้นุ่มโจเพิ่นรับแทนลูกสาวหนึ่งสอง
ครับ ถ่ายรูปนะแม่
หนึ่งสอง ครับ
ขอบคุณคร
โอ้ยขอบคุณหัลายๆเด้อครับพ่อ
บ
อยากจะเอาเหรียญยาโมมาฝากอยู่แต่เดี๋ยวฤดูกาลหน้าเด้อ
โอ้ครับครับ
เพราะว่ายาโมเนี่ยท่านเป็นคนชนะลาวมาไปกอบกู้บ้านเมืองจากเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์มา ที่ว่าเจ้าอนุวงศ์นั้นท่าน ท่านยึด ชาวโคราชไปเป็นเฉลยศึกน่ะ
ครับ
เออท่าน ท่านบ่ได้ตายในสนามรบเด้อท่านตายเฉลียสารภาพ
ครับ
แต่สาวบุญเหลือน่ะตายในสนามรบเอา คบเพลิงไปจุด
ครับ
ดินที่บรรทุกไอ้เกียนบรรทุกดินระเบิดตายกับเจ้าพญารามพิชัย
ครับ ครับ
แม่ทัพลาว
ครับ
เนี่ยจึงมีเพลงโคราชเพลงโคราชเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเมืองโคราชแต่ว่า
ขอจักท่อนเดี๋ยววะพอดีคนทาง ทางขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดนี่เพิ่นเพลงโคราชคือหยังอะนะ
อืม เมียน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 
ครับพ่อ เออ
เดี๋ยว
โอ้นี่พ่อเราเคี่ยวหมากกันเนาะ
ขอค่ะ
อ่า
เคี่ยวหมากเออประเพณีเด้ประเพณีคนคนคนโคราชเด้
เมียน
เคี่ยวหมากขอจักท่อนหนึ่งเอาจักนาทีนาทีหนึ่ง
คันคัน คันที่กลับที่เมื่อก็แวะไหว้จักจักคราวเด้อพอตอนเช้าแต่งหน้าอยู่พ่อโจ
โอ
แต่งหน้าทา
้
เอาอันนี้พ่อเราได้นึกถึงรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แล้วเนาะ
แป้งอยู่ โอ โอ โอโอ มาเอ เอ เอ ก็ให้มาปกปักรักษาเสนอดังผาดวงนาคุณย่าเอ๋ยดวงจิตวิญญาณพ่อสงกรานต์เอ๋
อืม ผมชิงลุกเลยว่ะ
ยรักสอน ไม่ว่าหญิงว่าชายมาขอไหว้ขอพรรู้ว่าผู้ย่ารักงามดวงเนื้อรักสวย อย่าให้โรยให้ร่วงให้ควงให้ริด ลูกว่าเพลงวันนี้ขอให้งามให้ร่ำให้รวยงามให้ร่ำให้รวยพ่อโจน้องอุ๋งอิงสาวงามเพชรบันเพงด้วย ก็ขอให้อารู้อย่าได้ขาดได้เขินให้ได้เงินได้คำดวงจิตอย่าพ่อสงกรานต์ช่วยอุปถัมภ์อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้
อืม
ให้มีโชคมีมารอย่ามีมารมาตามได้ดวงจิตอย่าพ่อสงกรานต์ที่ศักดิ์สิทธิ์
สาธุเป็นให้พรนี่นะ
ช่วยติดตาม ดู
สาธุเอา
สาธุคุณพ่อ
โอ
สั่น
้
ผมสั่นเบิด
ขอบคุณหลายๆนะครับ
โคราชอวยพร
เบิ่งเบิ่งมดพอพอนนท์บ่มานี่
สัน
นี่เลยครับ
ฮึนั่นดิ
โอ้ย โอ้ยทำไม ผม ผมก็ได้ เบิ่งเบิ่งแต่อันนั้นเบิ่งแต่คลิป
ครับเบิ่งแต่ YouTube
พี่
ครับ
โอ้ยอีหลายเลย
เห็นพ่อกันยืนเบิ่งพ่อจะโดนแล้วนี่ครับ
เอฟซี
ป๊าดลำร้องเพลงโคราชไหม
เนี่ย
แถว ชัยภูมิก็ไปอยู่
เพิ่น
ครับ
เจ้าพ่อพญาแลพระลินชัย
พ่อเพิ่นใส่ในในประเภทนี้หยังเพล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 งโคราช
ครับ แก้บนคันเป็นบ้านเฮา
แก้
อ๋อ
คันเป็นบ้านเฮาไปเป่าแคนนำศาลแม่นบ่
แก้บน อุ้ย
อืม
เป่าแคนนำเอ่อศาลเจ้าพ่อศาลหยังแต่
เออขนลุกโอ้พ่อเราขนลุกแฮง
แต่อยู่อั่น
ขนลุกเลย
โคราชนี่คือต้องเพลงโคราช
คือ มักอีหลาตั้งนานแล้วชอบ
ครับ
แต่แต่บ่เคย เบิ่งหมอลำขนาดนี้นะแต่ชอบอยู่หมอลำแต่ว่าส่วนมากร้องแต่เพลงโคราชเนาะบ่ค่อยได้เบิ่งอันนี้
ดูแล้ว ครับ
สินอนสิหยังเมียบอกว่านอนเถอะนอนเถอะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวขอดูหมอลำก่อน
ดูแล้วมีความสุขนะพ่อเนาะ
โอ้อุ๋งอิ๋ง
ครับ
บ่ปวดหัวบ่ซีเรียส
เออ
ครับ
อุ๋งอิ๋งออกแล้วถึงได้นอนตีตีสองตีหนึ่ง
ครับ
เบิ่งทุกมื้อ
ครับ
เบิ่งทุกมื้อ
ครับ
เออ ชีวิตอีของ
โทรศัพท์
ชีวิต อุ๋งอิ๋งน่ะ มักชีวิตหมอเนาะมันเป็นพื้นฐานมาแต่พื้นฐานเลยเนาะ
ครับ แล้วดีใจพี่น้องเรา
เนี่ยเบิ่ง
อืม
ดีใจแล้วสั่นเบิด
เบิ่งหมด เปิดเบิ่งหมด
มีแต่โอ้มีแต่อุ๋งอิ๋ง
อืม
ครับ
มีแต่อุ๋งอิ๋งเลย
เบิ่งหมดเลย
โอ
ครับ
้
ทุกช่องเลยติ
เอฟ ซีตัวจริงเลยตัวนี้
ดูดูเบิดดูเบิด
ครับ
ดูหมดเมื่อคืนนี้ก็เปิดดูเปิดเบิ่งหมด
ครับ นี่คือลงใหม่ๆล่าสุดเลยด้วยนี่แม่นี่แม่
ครับ
ครับ นี่อีตอน ไก่สิมานี่ก็
คือคืออยากเบิ่งครับถามความรู้สึกคือเป็นหยังคืออยากเบิ่งน้องอยากเบิ่งอีหล่า
ก็อย่างหนึ่งอยากขออะไร
เห็นเห็นแล้วเป็นจั่งใดเป็น
เห็นเห็นชีวิต ความเป็นมาของ
อ๋อ
น้องมันเป็นความเป็นมาที่เป็นประวัติจริง ไม่ได้แอบอ้างหรือว่าเสแสร้งอะไร
ก็เลย
ครับ
เนาะคือ คนเรา ไม่ได้เสแสร้งอะไรไม่มีมารยาสาไถไม่มี
ดี
การจริต
ดีใจนำวันเถาะ
ดีดีใจนำกับน้อง
เห็นมีชื่อมีเสียงดีใจนำ
ดีใจนำกับน้องที่ว่าสามารถ
อื ม
บางคนก็วิจารณ์นะ โอ้ยจิพอสองเดือนอะไรเนาะอย่างนู้นนี่แต่ว่าโอ้ยจริงที่ดูยังแต่ขึ้นโอสาธุ ยาให้ยาประทานพรเด้อคุณยาท้าวสุรานารีท่านศักดิ์สิทธิ์
อืมครับ
ครับ
ดูแลลูกหลานสาวเพชรบ้านแพงให้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ดังปังๆตลอดทะลุฟ้าอย่างน้องหญิงบอกอ่ะอย่างหลวงพ่อเสือบอกอ่ะ
ครับ
หลวงพ่อเสือก็รู้จักอยู่เด้
ครับ
อืมอีวันที่พ่อนนท์พาแม่มาหาหมอโรงพยาบาลนี่ก็เบิ่งคลิปอยู่
ครับ ครับ <laughs> เอา
เออมื้อนี้จะไปพาแม่ไปหาหมอ
ขอบคุณพ่อหลาย ๆ ครับ ให้พ่อสุขภาพแข็งแรงเด้อเบิ่งแล้วมีความสุขก็เบิ่งไป
อืมอืม
อายุยืนยาวครับ
เบิ่งบ่ซีเรียส
สุขภาพแข็งแรง
อุ้ยเสียดายอุตส่าห์เตรียมปากกามาเนี่ยจะให้น้องอิงเขียนให้ลายเซ็นให้นำกระเป๋าตังค์เนาะ
ครับ
อืม
น้องพุ่นละห้าทุ่มพุ่นละครับเข้ามาที่นี่ครับ
คือคือคันจะอยู่คอยเบิ่งหน้ามันอยู่ได้แต่ว่าตาบ่ดีตาผมเสียข้างหนึ่ง
อื
อืม
ม
แมงอะมันเข้าตา
ครับ
แมงแมงมันเข้าตาที่นี่มันตัวเหม็นๆตอนพบค่ำนี่แหละ
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมันเขาจึดเขาจึดมันก็เหี่ยวใส่เลยเด้
ครับ
แมงไอ้ตัวเหม็นๆน่ะ
อืม
ที่นี่นึกว่ามันบ่มีหยังที่นี่
บ่ได้ไปหาหมอ
สิบกว่าวัน
ครับ
สิบกว่าวันพอไปล้างหน้าเอ้าทำไมตากูมองเห็นข้างเดียววะ
อืม
ไปหาหมอโรงพยาบาลมหาราชหมอโรงพยาบาลก็ส่งอุ้ยจอประสาทตามันเปื่อยหมดแล้วผมผ่าสองเทื่อเลยเด้พ่อผ่าสองเทื่อที่นี่ที่นี่มองหาไม่ได้มองไม่ได้แล้วก็เลยก็เลยปล่อยตามเวรตามกรรมมัน
ครับเอาดูแลสุขภาพดีๆครับพ่อครับ
เอาขอบคุณพ่อหลาย ๆครับ คร
ขอบคุณ
โอั
บ
ครับขอบคุณครับ
้ยทำไมที่ได้เขียนเนาะ
โอ้ย
นอกจากแล้วฝากฝากไว้จากบัตรจาก
เออเอา
จากใบเนี่ยเขียนเขียนเขียนไว้ครับ
เอาเขียนไว้มาก็ได้ผมสิเก็บไว้เนาะเออวัดศาลาลอยผมรู้จักอยู่
ภาษาละร้อยมันวัด
มาเร็วไหมนี่
วัดที่ยาสาง
มาเร็ว
เออโอ้ เอฟ ซี ตัวจริงเลยครับพี่น้องครับบ่คิดบ่ฝันเลยอยากพ้อน้องอุ๋งอิ๋งมามื้อนี้เพิ่นผิดหวังเพราะน้องอุ๋งอิ๋งไปแต่งหน้าแล้วเพิ่นเข้ามาบ่ทันเพิ่นเอาของมาฝากหนุ่มโจนะครับกับอุ๋งอิ๋งพ่อหมอเพลงโคราชแม่นบ่พ่อหมอเพลงโคราชโอ้ตัวหนังสืองามหมอเพลงโคราชหมอ
พอกินข้าวแล้วบ่
หมอ
พอนนท์
กินแล้วครับ
กินแล้วครับ กินแล้วครับ
แม่บีมาไหม
เอา
มาครับ
นี่
ได้เข้าไปเดอะมอลล์
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องฝากไว้นะครับกำลังใจ
ครับขอบคุณครับ
เอฟซี จากโคราช
นั่นผมกลับก่อนเด้อ
นะครับผม
ครับผมครับผม